กิจกรรมกรมเพียระกิ่งปฏิบัติครั้งที่สามในปี2568กรมสนับสนุนแก๊ส3 พราะว่ตาสมธมารันตัปฏิปโนภกตโตสาวกสังโฆสังนที่สองบุรุษชับระรดิพินาอัมมาสมทวสุในตกินามโนทานียเพลมิจติตติยวัจโหังกุฏังธรรมสังกังสารังกโตปุชเชมิและตนะจะรัตนะตย่างธรรมังฌรามิสดินาุนิสอบุตรจุนเดวดาสมันตาจักวาเลสอัตตะขเชตตุเตตาสมัมนิลาจตุสันตุสังโมกขังตะเคียมีจุลเปสีลิสิกราตเตจันะเขียวมาในที่เประเจขันเปโลกนักขันเกยมุขิเตภ นรัตัเกียเรียวาตัณตันโตธมะวนกยมนาตาธรรมะตวนะโกยยมพาตาธรรมะวนะโกรยยมพาตาบทที่สี่บทสวะพาคัน ตระหนักพุทธสีสติตาลังตะกันนัมเมละตนะหพุทธโสตสีลัทธิเตตังนัมเมเตยตนะอักอัวะหังสัมมาตโมตตะฤทธาวัตถุวิเศษสัพพตังอันโยยังยุตตะคุณะโยคะวะสัสปวัตตังอสุเมตะยังมีปีตเทวะยะถายติทันติกังวินาติตะเรสัมมาสัมพเวนะโลกเกกระทจิตเจเจเลจัตปัตุพุตังคมปีระยามิเสียงอัติตุตัสสัทธังวิโยหิปันทิตะชเนหิวิชันจรูปัง สตังมะลสิสุทธะปัสสาทานังบุญยติการนะมาสมุตตามุญญะนะภูมังตุขะปมุจนะมุขะสารนังคาตานังปุชาเรหิตตัวปะปารามังอภิปุจเนยยัมมิพพานะเศริยายุปะนิสัยธรรมสัมมาเกเลสสะมะสะมะละโสทะนัสธิยาจะลสารุหิอัตากุสะเลหุปะ เสวนิยังปานิหิจาปิสันนังคัมณียะเมวะตัสมาหิตังติลตนังตนนังกตมะหังนดิสตินท่วังคณะนิสุขละมุตสัมานาปุเชมัจะปีสันนตสตังสุป,ปสัสสนะจิตาตถา,าลุป,ปาณิจริยาตถาลตาจะปุเย,ยนะตถา กตเตนะสุขีภเวโมเตนะเอตเจนะสัตสัจตระพิจัวถิโหตโยเจทธรรมวินายมหิปะมานะพุโตโรปุตตะราปิสมโยนิยโตสุโภจังตะโตปะนิสัยยะจายายะอัยมพิโองตุวัตฏุตยาวัตฏุตเยปจิปะริกิโตสุปัสสะกัโดบที่8ลักาลัสติกหันโยจักุมาโมหามลาปะกดถัวุสัม มังวัดพุตุกโตวิมุตโตสามเอมาลสสะปาสาวินิโมจียังตุปปิสิกเกมังชนะยังเอชนะตังวินัยยังสุดถังเอพุทธังว่าตังสิลาสานมามิโลกะสะนาถันจะวินายะกัญจัตตันติเขตตเตชะสิทธิโหตุสัภัฏตระยาจะวินาสเมนตุธรรมโฉชโยวิคยะตัสสะสัตถุตัสสิติโลกะสะวิทุทธิมะขังในยืนกุฎธรรมะทัทธาดีสัตตาอุโวสันติกระโดดสุกิโนนะครับมังวัดตังสิลาสานมามิมุหัปปะทาลังปปัสสันตทาหังตันติเตติเชสิทตุ ปัตตเลีากวินาสเหมตุตธรรมสนาสุขตานุโคโยลกสสปปกิเลสติชิตเจตาตัโตสยสตินิยชโกจะสวากขาตธรรมังวิติตังตุนติสังฆะนตสิรสารมามิพุทธะนุปทังสัมีราจิติงตันติยสเียสิุนตุสมตาเลาวินาสเมตุบบสนมกัรอธิกาคาถานโมรตุสมาสุตนมิหสิโนนโมูกตมธรมาสสะสวากขาตเตโเตนิทะ นโมมหาสังคสปิวิสุทธสีระทิุทีโนนโมอโธมาตยารัตตะรัตนะตยัสสะสัทุกังนโมโอมกาติตตะตะวัตุตยัสสปิตนโมกาลภพเวนะวิเครนูปนาวานโมกาลานุภาเวนะทวัทีหงตุสะพานนโมกาลัสสะตะคีนะวิทิมะหิโหมเตชวา กว่าสกสติปีรดสิมงเอานมาตาูถึงหนะกระิประจามัติหปิคุตติหตะเปวอรัติหติจุกะตัตตวตานะนิปติตามติเพราว่าตตัตตนูตคนจักแล้วโคจะตุนังสุวะกกกนางเทวนาหิตาุตยังกว่าสกสุวิหติปีรดสิมมหาวณมาตาูสังนะกะปัจามัติหปคตตเปวอรัตติหัตตจุลกะัติตวตาิยนะ เทวตาภวตุสุนิกีมังคตังลพัสติตัตระภิโกสมาทานสุจิตตังอัตโนชุกะมังคสารเทวานิทานิขะหินตะวันที่นี่ระคติปิฏฐาติระโภปราเทวตาภวตุสุนิกีมังคตังลพัสติเจตวะกีรังขีตวะปิริขงอิทัคขีลงัวหัดจำมั่งมิชยเตจิระติปุภาวเมลาจุบุลาสุตันตาสุตตุนะคเตระโขวปราเทวตาภวตุสุนิกีมังคตังลพัสติเยเกจิปุตังตนังกัตาเตินติระคติปยัฐ ภูมิประหารรู้สังเตเห็นที่ว่กอยุปุริติอนากุเพราะว่าภูมมันสิสิยปุยนับปิเสัุกสุเทวตาสนิปติตาอติตาตัในภูมิสกัจจีปิเตพิวสงหจิตตปัตานังสัตมัสุทธาเตตับิเพาะว่าตังอัตกระบายว่เทวตาสนิปติตาอเหุสสยติปีมาอย่างออตาลีเยปิเตพิเวสุสันเตนะบตปัตนาังอตตสมัสุทธเตตับบิตตพราะวตาตังนตกรายว่าเตานิปติตา ที่ศิษยิเสวัเดวไกรนางนำมานิตตนาธาสุลกามนัสิโพพระิเสมิภิเอวมเตวติขุโจรเพวโตปจตตเะปะวอินตะเทวจกนิโลกรรมแล้ก็สมีทมามนแต่ินทิจาริปังปะหิตตาสมาหตาปุตติวัสสนาโลมังสักดัมโนทัพตัณนาตถาภิัวิปัสสนาวลาเป็นโยปจิตเตยตวมันนิกรปุตรวัตเวตโตมนีสัทธาสากีสัตเชวะขยาพนตาเตวิชนะถาภ ลวยาุสนนัสนาเษต่างุกาสังาสตตตังเกสนัุานัรสงอภิเษกนตมุิาสภาวตุจัสมังอปิญญเยนจุจำมมตโตนี้จะถาตะรุเกสรเตเทวายานตวิวิชนาทิโยหังกีตยสิิรลิหุโศต่ตาสาวไับมกเรอิตจุดิมตนตยสิินมมัมนาภิุปุรานติอังยะสหตาัมตยขันตโน สัตยยัขัะตัวนูเทมตัุดต็มตัวนวตีสัจจมาทนนาภิกขุพมาิกังิเจเตุรสัยยขันนะตัวนูเทีมตัวชุดต็มตัวนวมตีสัมทมนนาิุิงนัือังุมะจาค่ะกูนวปุ่นสานินพิาร์สัตาสัสตาสัตตาแยังิุปปฎิูิคุพุทธคคะกสะสติกังปรมเจ็สามัติตตััตสี่ัหัปมาราชามสัิโตะมตตาต Tapi untuk punya tahu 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 ิมหาราราชสมตตรุทสาทาลมนาหานทัพู้นเปกอทเวเตสังมรกานสาคูจะได้ารสกุเตเวเตูจิพมทาคุมัเตตจเูนกกทในกันดูจัปนาปอมโยจาริวตตจัมตจิตาสุจคันปูนารูลชาโตะูัูเป็นเยกเตวเจวัตเติูรุตูเรวว่าจะใสติจเจาราชโน พฒนาการวสาหสันจักรกับตลาคุณปยาพเที่ยนาัศนรัตาจากคุณัยสสเจนโหโนมาคุณปักสิวนงยินดีข้าเจสาะสารานติจิพันธจกวิสุทธิผเวหาสัตเตวานัจปตตระสุปนาอิติเตสานังพตานนาคชานะมัสสุะเตุเมกาสิันจาิยตานาคปนานากรมปุสปังสุปจังชิตาวิชนานะสุปจังตุสุราิตามปาตโลวัสวเสติทิพโตยสสเจนโอกรักข้า จะปะหารชุนผุ้ีตาสถานจะผลิตปุตตะนังสะเพโรจนะมักกาสนตัวพินังละหุบดาวุปังสัยยุทธนิิปฏะตินังออโปจะเวาปติวิจัตตโชวาโยตหะกัมุรนาพรนิวาโสโมจะเยสสถามิตรกุณกัยกาอุิวายสสิโนเตเตาตายาสเนะตัวินอทียมตัวช่อยมตัวนองตัวยิทธิโนตัมนาิังต่ังเวทุจติวาตรจะสมาจุเวมาจนถิสันวาจุดถูมภูละตตุวิตุมิสันวา กิตานะตานิผลักตวาุเทลากากุจันนังวัตโุเทโตตะโกไปครับภูริณฑโสติเตทาากยาตะเป็นนาวิโนเทียบตัวชุติมัมโตนะมาตัวยึดสตินมันจรมนานเพืนำสติมานังอธากุสภูเทวชัลลัมมคติกาลุทอริจการจารชาอุมกาิันโนภูาสหธรรมจัตอาจุตจันนิชกาโตเลฤกษกุอาคุวัตวเนสิโนตเศตเตถทารากยาตะเป็นนาวิโนเทียบตัวชุติมัมโตน มาคิดทำพิกาโมคคุมพกาโยอโยุทวยิรุตวศนทามาปัุวายสินสิเตาายตะเปนตวันจตตัวุติตวนันติัวชนี้มนา่นนเตวนังทุกการอาราคัาถาวาตาแปขาเดววจักนาตาตาตาละกจํม่สกัจยสดศนทยังอจโนยุทิตาพิสติถสิเตารายจะเปน เดียวันนี้ก็ยาิปินาตวนีอยู่มันวยินาจุนเยียนดีทัิาาัตรเกียปกตินมานาสวังทเกียโมข้าดัลันอันิาปุประมาทร้ตใจที่มันรูาสหันนิรูกโตจตวเสัตยอวนางสาวสัปมโลกกดังมหาความวิธีปนนทติมันตัวเป็นมักยโยยะจตโสถาเสราอิสระกุปเจกวัสวัติโนตจามัสตุอาการิโตปริวันิโตตจัปมิตตตตเังเก มที่ดูกันหาเสียเปรตีันาตรมจะสลังตะวันเลรวังจะทำวตุโโมีโคชนะตววิจโกตัสสุปุจตวัติตั้งวเสียงก็เสร็ตัญจะสัปัุญญาโยกสวาจิจกรมจะกุมาตโตมิจิสาสัสเกิดะเตมาราสินากะจะเดวิเชนนราภิกเดจะอัตตะปะมุงสวามิสนะวตลักวิตาลักเคหิปการมงในสังลมปีจะยสเปวิขิตะักไมยอะตะงกรมาภิยตตัยะสัจเศรณมุตติธรรมเตหิสักเตนสุตติ ปฏิเสธบุตรมังกรตังอัตติวนาจะพระนังปฏิทานจะอติวนาปูชาจะปูชนียานังอิตัมังตุมังปฏิรูปเทาวัฏโทจะปุพเพกัตม์กาตาปุญญาตาอัตตาสามัปฏิทิจะอิตัมมังตุมังปาุสรจะจัติปัจจัยวินัยโยตุสิกโตสุปฏิตาจะยาวาจะอิตัมมังตุมังมาตาปิตุปัฏฐานัาปุตตาธารสสสังโฆอนาคุลาจะกรรมตาอิตัมมังตุมังธนัญจะธรรมจริยาจะยากตัดการนั่นจะ วิตถิวิติปปามัจจปานาจสัญญโมสปปามาถุจเจตธรรมิสุอตัมมังสมังคาราโวจนิวโตจารัตุเอสันตุถีจะกตัญญุตากเรนทะธรรมะสวนรค์อตัมมังตุตมังขันติจัสรวาจสตาสมาเอสัมมนานาจสนางกเรนทะธรรมะสากระฉัเอตัม สัพพธรรมกาลาชตาสัพพทินะสติกะเจติตัตติสังมังรุตมติบทที่สิบสองบทสวดพัฒนบริตรยจกีวิตังอิทาวาดังวาสังเกตสุวายังวัฒนมณิตังนันโนสมังอัตถิตถาครเตนะอิชมปีพุทเทรัตนมณิตังเนตริสจเนะสุธิโนตุขยังเวลาขังอมตะปริตังยัทธจขาสกยมณีสมัยโตนาเตนะธรรมเมนะมัทธิกิจีทำปีทำเมรัตนมณิตังเนตริสเจนสกินา เตนะธโมนวิจติิี่ทำปีทาเนรละนังมนตังอิตินะสเจนตที่โตเยปุกคลาอัตสัตังปัตาะตตาริอิตานนยุคานิหติเตตะกินนยาตุกะตะต่ว่กาอิติตทีนานิมาปลานิทิ่เปีตงเกละนังมนตังอิตินะสเจนตทีโเยสุปายตาสนะสาทะไรนันิกามิโนตโกนตามัสาสนมิหิเตปฏิปตาอมตะมวิหะทาพุธานิพุติพจามนาหิปี กละนำมนิตังเอเตปทเจนะตตุเดีตุขีนังปุระนังระวังนัตถีตะพวังวิรัตติจิตายาติเกเพราะสมิงเตขีนัพิจาอุยโลนิฉันทานิปินนิพันติทีรายถาจยังปฏิบูริทัมปีสังเคและนำมณีตังเอเตปทเจนะตตุเดีตุวันที่สามบนสวดนัมโมบรสาสวะอัตตาหะเวคิตังสยโยญาจายาคิตาราปะชาตัตตาทันตัสสะโปสัะนิจจังสัญญาตัจาริโนเทวะิทวนาคันทพนัมมาโดจา สหภาพนาชิตังอัปปชิตังไกยราตถารุปตะยังตโนวันที่ส4บส่วัสวดเกตบุตโสรพาสิตะมิทังเตนะพักวตาปิชนตาปัสตตาอัลลาตาตามาสปุเทนะอินทะตุเมตุเมเหมานุสักเวนะมาปารัมปะเอปารัมมะปะไรยมาอติกิรายะมาบิตะกัมปทานินะมาตักระหินตุมาไนยะขะหินะมะอักาละปะติวิตตะกินะมาติติทินิ ชาณคติยามาปัมพรูปปตัยยามาสมโนโนคัลเยธาตุเมเหอัตตนาวะชนยชาอิมิธรรมาคุสรีิมิธรรมาตวัชอิมิธรรมาปิญญุคริตาอิมิธรรมาสมตาสมาธินาอหิเตยทุกขะทุกายะสมะติอัฏตุเมเหปาจาเหยยาธายาธาตุเมเหเปตตุเมเหอัตตนาวะชาเนยชาอิมิธรรมาคุสรีิมิธรรมานวะชัยม ปารียรติบทที่หาบทตรวจอิปปะนิยติชีวิตตปมายงเช่ารูปปะนิตตะนาสติตานณิตังพยายามมรณะนิเปกคำน ốt ปุญญานิกายราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตปมายังเช่ารูปปะนิตตะนาสติตานณิตังพมายามมรณะนิเปกคำน ốt ดูการมิสังปัจจัยปัจจัยสติเปโขโยธะกายนาสัมโมวจัยยะอุทใจเกิดตะตาตังตัปปิตัสสะสุขายาหุติ ยชีวะมนุปรติปัญญารรมโมเวีละติธรรมจารีธรรมโมติโนทุกขะมาวะหิเตวะหาติเอสาที่สังสมธรมเมจิเนนะทุกติณีจติธรรมจรีสัมเพสักรานิจติยถาปัญญายปตินิอาถานิพิจติตุเกเอสาไม่มากูวสุตติยาสัมเพสักราณิลกติยะาบัญญายะปัสติอาถานิพิจติทุเขะเอสามากูสุทิยา

จต่างกันปะสัมมะขามินังเอตังโกะสนังทีมังเอตังสนะมะพุตมทีมังเอตังสนะมะเก้าแตนะมาเขมารับัพยทุกขะปโมุจิติบทที่สิบเจ็ดบทสวดพระเด็กกาลปตคถาอติตังนาวะขเมยยะนภะติังเคนะคตังก็บุคคลไปปลุคคลหนึ่งสิที่ลงไปแล้วนี่คนมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตังปะหินตังรับปะตัญจานาคตังสิ่งหนึงไหลล้ไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอารับไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึึงงงก็็เปนยัไมม่าถ ปัจจุปันะนันจะโยธรรมังตถาตถาวิปัสสิอสัพเทลังกัสสปังตังวิทานัครุ้รวเย์ก็บุคคลในเห็นจักในปัจจุบันเมื่อไงไม่ควรใส่ในทำนั้นด้านบุคคลนั้นเจริญธนาเนื่พุกุลเธออาเชียว่าใจะมาตัปังโกชันยาวและนางสุวเพืองสีเหว่านี้แหละใครเลาจะรู้ความใในวันพในหินสัมันตาเอ้ขันเตนะมาตินี่นะมัจุนาเพราะว่าความแปนเปลีนกับมัจุ้าผู้มีศุลกนั้นในเตนะใหญ่นั้นยยอมไม่มีแกเราทั้งหลายระวัง เวปฏิกรัโตติอันโตอัจิคเตสนมนิติเพราะนี้ผู้สงบน้ำในบุคคลผู้มีบุติคยู่นี้มีความเพียรไม่เกียจคร้นทั้งวันและกลางคืนอะไรว่าผู้มีอาตหนจ่งหลดในบรรการชนิดแล้วบทที่สิบแปดบทสดพินทปัจเวกคณะปะทชาลาธมูมิีฉลังอนัตติโตแล้มีความแก็นลัจลุมเก็ไปเ้เพียรที่น้ำโมีบติงนัตติโตแล้มีความจิต่ามารจะุก็ไปไม่ได้เพราะนั้นสม ใครวารกับไปราะนกุงนี่เปนังอนโดนตายเปนารุก็ตาไปไม่ได้ถ้าพิชไม่ไปหินมานาไปหินนานาปูวินาปูเราจะเราินาทีรุเราต้องมาภาจากของเราจะทั้งหลายังปวงกรรมสกุมมหิกรรมทะยาทกรรมอยู่ในกรรมปุโรุกรรมปฏิสนโนมีกรรมในของตัวมีกรรมในพุทโธมีกรรมในเกิดเป็นระไม่พุทธต่มีกรรมในที่มุสายอย่างกรรมมังเกเสด็ไกลอเนวาปะการวาตัดโตทยาทวิสมิจะทำกรรมในได้ไรืเป็นมาเราะเป็นอายัะตองเี่ต้องเรียัจำนำกพัง ตัวเทวตาอยู่ชนะขาดลูกตาเจนิทุกขพยัตาเจนิเพียรตกับตาเจนิตกับโมตุสเปปีเป็นนนรงนิตาวตาจามนี่สัมปตูยสัมปพวานุทุสัมปตัติทิยานังท่านตุยะสีังนักตุตาภาวนาพิเตาตุตวทวตาตาพรับรับตาจิกนันจะยพลังัตนจะติคนั้นลั้มิสบรวันที่าิเทวดสวทีว่าามปฏิตารทาัเทวตาัวนี้ท่าเลาากิตสาม กรมธสระปันมุตัสกิตามพิเาปชยิปิอันสัมปตัมเศทยาตาทปปานิการเลิวปปนิการนิยการธรรมโรรปัจเตสัพเพปุกตะลลุสุตระยังทัตโตจิลังตัลนโมธรรมสลาจุปุลาตมุตุตมะวัตอาสัยจะอนิยจจัสมัมมหะกตุตตะมโสัพเพปิธรรมะลิโนวุติสปปุญิะมทตเมยุปเวทิเตวันี้ทเปปดสวสัพปติทานักถาปุญธ ติถานิกตตาญาณจานิกตานิเมติสัญญาปิโนโมตุตตานันตปะมานากเยปิยาพุทธวตาจามัยหังมาตาปิตัฏฐโยติถาไมจามยติถาวาอันเยมัจตตะเวริโนตสตาติถันติโลกสมิตติปุมาจตุโยในกัมปัญเจกกะจตุวการสังสารตาพกวเวยตังเยปฏิธานะเมอนุโมทเทนไอนุโมทตุเตสยังเยจิมังตัปปกชานันติเทวะตสังนิเวทะยุงกวาสัตว์ทั้งหลายไม่มีสุตรไม่มีประมาณจงเป็นมู กเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในวันนี้ในแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วพระสันใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาลพิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นแม้ไม่ได้เห็นและสันหั้งหลายอื่นที่เป็นกลางไม่เลยม่เวรกัรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภพสามขันธ์นึ่งเกิดที่มนาณะอะไรขันธ์หนึ่งแกับสีทันที่อยู่ในภพน้อยและอภพใหญ่สันหลัใดตั้งเป็นที่คุดบุญข้าพเจ้านี้ขอเองของข้าพเจ้าแล้วขอสันหลั่งนั้น ายาินานทปุญญานันางรโมนนาฮิตุนาสเปาตาตาอาเวลาทุขชีวิโอเคมประทานจับปตเตสาสสิจตังสภาเพราะเหตุคืออนุนมทนาบุญทั้งหลายที่้าพเจ้ให้แล้วขอสพวกจงเยบเอยู่เป็นทุกสมอเอและจุดงางก็เสขอความบอันดีของสารน้นจกสำเนจเถิน ในภาพเิเหนาภาพของเปีนที่ส่งาลประช่นกันแต่ด้วยกรสลาบทสนพระสูตรระบลิตได้ประกาศานนี้ของกรมตัจุดเกิดเอนครับจ้าปวยุทปน้ำขั่วมาครับถจ้าเจริญหงารขอเทพเดรานลบริมนทการศายางนธรรมนนี้มโมและบบุตการุูบงคลพระเก่บริมนาโดยเรื่อที่สมเด็จพระวัพระยาณรจวากว่าก่อนเวทเมื่อข้อชมดุกิดมาที่จับน้นท้ผ่านมาและที่จะจัดตั้งนี่ยขอจงเปลี่ยนด้วยหปภาพรบบอี้และคำมงคลในพร่างต่างๆต่าง